ไหนไหน
ครับซื้อน้ำผึ้งมา
ถ่ายปลาเห็นไหม
ถ่ายวิดีโออ่ะ
ครับซื้อน้ำผึ้งมา นะฮะ
นี่
อ๋อ
โอ้ให้ชีวิตกับปลานะ ให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยด้วย
ซื้อเปล่า ปะครับ
ลูกๆทุกคนนะ ลงไปดีๆ ว้าว ไปอยู่
ไม่ลง
ที่ธรรมชาติ
แม่ต้องเทเยอะกว่านี้อีกไม่งั้นมันไม่ลง
โอ้ยมีรวมมิตรปลา เสร็จแล้วเราก็ให้อาหารปลา
ซื้อมาจะซื้อไหมเนี่ยน้ำผึ้ง
ที่พอแล้ว เอาถุงมาไว้ในนี้ถุงอ่ะ
นี่มันยังมีของตัวนึงติดอยู่
โอ้ยชักกระเด็นใส่แม่แล้ว
ไม่ได้ซื้อครับ
เอาอาหารให้เขาก็จะ
ยังไม่ซื้อนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
อ๋ออาหารปลาอยู่ที่พ่อ
เอาอาหารตาย
ช่วยเหลือฝากพ่อฝากแม่ได้นะครับปีใหม่
ครับ <laughs>
เอานี่นะ อันนี้ก็แถมมานะ
ไม่เท
ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อแต่ก็ไม่ซื้ออะไร
ไม่อยากกิน
ไม่ซื้อ อะไรนะพูดไม่เคยกิน
ไม่อยากกิน
มันป้อนอะไรไม่ค่อยชอบ มดอันนี้มาแม่แกะให้
มดหันหน้ามาหน่อยนะ
นี่แค่เข้ามาทำงาน
มดหันหน้ามาดิ
มาหันหน้าให้พ่อดู
เดี๋ยวกบกินให้
วันนี้ไม่มีลมเลยอ่ะ นิ่งมากเลย
เย็นแล้วไง
มันขนมหวานหรือเปล่าเนี่ย กินเยอะนะ
แม่ขอโรยหน่อย
บอกมันไม่ลงไปเลย
ไม่มั้ง ที่ ที่ ไม่เอาอันนี้อ่ะ
เปิดบิลให้หน่อยเผื่อได้ขาย
อืม
โยนให้หมาตาย
มีเบอร์ไม่รู้จักโทรมา
นี่ค่ะ